โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางนะครับ วิธีการสมัครตัว Gmail ในคอมพิวเตอร์กันนะครับ เพื่อใช้ในการสมัครบัญชี Mi Account นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องมาทำคลิปนะครับ แค่สมัคร Gmail ใช่ครับบางทีมันแค่สมัคร Gmail นะครับ แต่บางท่านเขาก็ยังไม่รู้จริงๆนะครับ ผมก็อยากจะปูพื้นฐานไปตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าจะสอนตั้งแต่เครื่องนี้นะครับ Xiaomi จะทำปลดล็อก Unlock Bootloader นะครับ เราก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ จะแยกเป็นคลิปเป็นคลิปเป็น EP ไปนะครับ ก็หรือใครจะมาดูคลิปนี้เพื่อสมัคร Gmail ไปใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับ ไปสมัคร Gmail เพื่อไปใช้ใน Play Store หรือว่าสมัคร Gmail ไปใช้ในเว็บในแอปอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนรู้แล้วก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่การสมัคร Gmail ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านไหนสมัครในมือถือก็ผมอาจจะทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแค่การสมัคร Gmail ทั่วไปนะครับ แต่คลิปนี้นะครับจะโพสต์พร้อมกันกับคลิปสอนสมัคร Xiaomi ID นะครับ แล้วก็ต่อด้วยการ Unlock Bootloader ขอปลดล็อก Bootloader เลยนะครับ จะทำละเอียดกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าคลิปเมื่อปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วเราทำค่อนข้างจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ การ Unlock Bootloader Xiaomi นะครับเริ่มแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะไปการทำการ Unlock Bootloader เราก็ต้องมี Gmail ก่อนนะครับตัวนี้ เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จะใช้เป็น Google Chrome หรือ Microsoft Edge ก็ได้นะครับ หรือ Firefox ก็ได้นะ แล้วแต่เบราว์เซอร์เราถนัดนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น Microsoft Edge นะครับ เข้าหน้า Google ปกติเลยนะครับ พิมพ์ลิงก์นี้เลยนะครับ www.google.com นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้มันเป็น Gmail เก่าของผมนะครับ ไม่เกี่ยวของท่านผู้ชมมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้หรอกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะผมจะต้องเอาบัญชีเก่าออกยังไงจริงๆแล้วนะครับ พอกดคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบแล้วมันจะต้องมาหน้านี้นะครับ ไอตัวเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ Gmail ที่ผมใส่ค้างไว้นะครับ มันเลยขึ้นอย่างนั้น พอท่านผู้ชมกดมาแล้วมันจะต้องได้หน้าอย่างนี้นะครับ มันจะมีให้เราใส่ Gmail ที่เรามีอยู่กับสร้างบัญชีนะครับ ถ้าเราจะสมัครใหม่เราก็แค่สร้างบัญชีนะครับ แนวทางนี้มันก็จะเป็นแนวทางการสมัคร Gmail แบบง่ายๆด้วยนะครับผมท่านผู้ชม มันจะผ่านแบบง่ายๆนะ ชื่อนะครับ ชื่อเราจะใช้เป็นชื่อจริงจัดตามบัตรประชาชนก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นชื่อจริงตามบัตรประชาชนจะดีกว่านะครับ หรือถ้าใครไม่ใช้ชื่อจริงก็พิมพ์ประมาณนี้มันก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ชื่อนามสกุลเราก็พิมพ์ประมาณนี้เลยครับ ตัวบัญชี Gmail นะครับ ให้เราใส่เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับปนกันเพื่อว่าจะไปใช้ในการสมัคร Xiaomi เขามันจะได้ผ่านง่ายนะครับ ผมจะใส่เป็น AOO HONT อย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่ตัวเลขไปหน่อยนะครับ ตัวเลขก็เอาเป็น50ก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จดไว้หน่อยนะครับ aoohont 50นะครับ @gmail.com ตัวนี้ไม่ต้องพิมพ์ at ก็ได้นะ เพราะว่ามันต่อ at ให้เราอยู่แล้วนะครับตัวนี้ทีนี้ ให้เราจดใส่กระดาษนะครับ จดใส่กระดาษข้างนอกนะครับ หาปากกามาจดใส่กระดาษ หรือจะโน้ตไว้ในคอมก็ได้นะครับ วิธีโน้ตไว้ในคอมนะครับ ให้เราเปิดตัว Notepad ขึ้นมาครับ อย่างนี้ ถ้าใครไม่ขึ้นรูปอย่างนี้นะครับ ให้พิมพ์ที่ซ้ายมือของจอครับ พิมพ์ว่า not นะครับ ตรงรูปแว่นขยายนะ ตรงรูปแว่นขยายอย่างนี้นะครับ สอนละเอียดนะครับผมต้องดูคลิกรูปแว่นขยายนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นโน้ตอย่างนี้ พิมพ์คำว่า not นะครับ แล้วมันจะมี Notepad มาให้นะครับ เราก็เลือก Notepad ขึ้นมา ในกรณีที่เราจะเซฟไว้ในคอมนะครับ ไม่อยากจด เปิด Notepad ขึ้นมาครับ แล้วก็จดชื่อ Gmail เราไว้ด้วยนะครับ กันลืม ผมก็จะพิมพ์ aoohont 50นะครับ at นะครับ gmail จุดนะครับ .com นะครับ ประมาณนี้ password นะครับ password ตัวนี้ให้เราตั้งเองนะครับ เราจะตั้งเป็น มันจะต้องใส่ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ มันถึงจะผ่านง่ายผ่านในรอบเดียวนะครับ ผมก็จะตั้งแล้วก็จะจด password ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็ตั้งรหัสให้เรียบร้อยนะครับ ให้ใช้ตัวเลขนะครับ ผสมกับตัวอักษรด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็กดถัดไปเลยครับ มันจะผ่านง่ายๆนะครับ เบอร์โทรจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่บังคับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ใครสมัครหลายๆ รอบอาจจะต้องใส่เบอร์นะครับ คอมผมมันเพิ่งสมัครนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ใส่ก็ได้ ที่อยู่อีเมลสำรองนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ไว้ก็ดีนะครับ มันจะเป็นการ เขาเรียกว่า เวลาเราลืม Gmail ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถส่งรหัสไปที่อีเมลสำรองได้ถ้าเราจะสมัครนะวันเดือนปีเกิดนะครับ ให้เราใส่เลข0นำหน้า 05 นะครับ 05 หรือถ้าใครเกิดวันที่ 10 ขึ้นก็ใส่เป็น 16 หรือ 25 ประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น 05 เดือนเกิดนะครับ ให้เราเลือกตามเดือนที่เราเกิด ปีเกิดให้ใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าใส่25 2530 อย่างนี้ผมก็ไม่เคยลองใส่นะครับ ถ้าใส่เป็นพศไทย แต่ถ้าใส่เป็นอย่างนี้นะผ่านแน่นอนนะครับ ใส่เป็นพศสากล1995 ประมาณนี้นะครับ อายุมันจะตกอยู่ประมาณ 20 กว่าๆนะครับ ถ้าใส่อันนี้ 1995 แล้วมันจะผ่านนะครับ เทคนิคการสมัคร Gmail ให้ผ่านนะครับ เราอย่าใส่ตัวพศตัวนี้ต่ำกว่าอายุ 18 ปีนะครับ เพราะว่าการสมัครตัวนี้ เพราะว่าการใส่ตัวนี้ต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยมันจะไม่ค่อยผ่านนะครับ ถึงผ่านไปมันก็จะมีปัญหาในการไปสมัครบัญชีให้เขาต่างๆนะครับ ให้เราใส่อายุที่มากกว่า 18 ปีนะครับ ตรงนี้โอเค เพศนะครับ เลือกเพศตาม
เพิ่งมา6 โมง
พอเลือกเพศเสร็จนะครับ กดถัดไปได้เลยครับ หน้านี้เลื่อนลงมาล่างๆครับ กดฉันยอมรับนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้บัญชี Gmail มาแล้วนะครับผม เราก็สามารถนำไป สมัครบัญชีMi Account ต่อเลยนะครับ เพื่อจะปลดล็อก bootloader นะครับ เดี๋ยวเราจะ สอนกันไปในคลิปหน้านะครับ เราจะปูพื้นฐานไปเล็กละเล็กนะครับสำหรับบางท่านนะครับ แต่ถ้าท่านไหนจะข้ามคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะคลิปนี้มันก็เป็นแค่พื้นฐาน basic การสมัคร Gmail ทั่วไปนะครับผมโอเคครับ